ขุดนี่เลยครับ เอาลงไปจังซี่ครับ ขึ้นมานี่ก็มาตกนี่ครับ มาทางนี้ก็มาตกนี่ นี่ครับผม นี่ปลาค่อครับปลาเข็ง สวัสดีครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมา <laughs> ดักปลาครับผม อันปีนี้นาผมมันบ่มีน้ำปานใดครับ หม่องที่ผมเคยแอ่วปลาไปตักขี้ตมมา แล้วก็เอามาทาไห เอามาขุดหลุมแอ่วปลาอยู่ข้างไฮ่นานี่ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดจังซั่นแล้วครับ เพราะว่ามันบ่มีน้ำครับ หม่องผมแอ่วปลาอยู่พู้นครับ หม่องผมปลูกบักถั่วแต่เก่าอะ แต่ว่าผมสิมาดักเลยครับ <laughs> ผมสิเอาไหมาฝังสองทางครับ หม่องทางมันเข้าสานี่ครับผม ปลามันออกไปอยู่ดอก ไฮ่นี่มันมีน้ำครับ มันก็สิเข้าสา มันแอ่วไฮ่นี่มันก็บ่เข้านะครับ เพราะว่ามันมีสาใหญ่อยู่ฝั่งนั่นพร้อมครับ ผมก็สิใส่ <laughs> นี่ครับ มันมีทางปลาบืนไปบืนมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ ทางปลาบืนครับนี่ นี่ครับ มันบืนมานี่ครับ แล้วก็เข้าสาครับผม อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ทางปลากะ ผมก็สิเอาไหขุดหลุมแล้วก็ใส่จังซี่เลยครับ <laughs> ดักทางมันครับ อีกตัวนึงนี่ผมสิเอาไปใส่ข้างพุ่นครับผม เดี๋ยวลงมือกันครับ <laughs> ขุดเลยครับ เอาไหนี่ไว้ก่อน ปีกายนี่ผมก็มาดักตรงนี้แหละครับ ปีกายนี่ก็ <laughs> ขุดนี่เลยครับ หม่องที่ผมมันกั้นน้ำตอนแรกๆ บ่ให้มันไหลเข้า <laughs> บ่ให้มันไหลเข้าสานั่นแหละครับ เดี๋ยวเฮาขุดแล้ว บาดนี้เฮาก็จั่งกันเฮ็ดให้ทาง ให้มันแปนๆ ลื่นๆ จักหน่อยครับ ให้ปลามันเข้า เป็นหยังงั้นเฮาต้องเอาไห <laughs> ก็เพราะว่าถ้าเฮาขุดลงไปซื่อๆ นี่ น้ำมันก็สิออกบ่อครับ น้ำมันสิออกบ่อ <laughs> น้ำ บาดขุดหลุมไปแล้ว น้ำมันก็สิเต็มบ่อ <laughs> เต็มหลุมเฮาครับ ว่าซั่นแล้ว เราก็ต้องเอาไห บ่เอาไหก็เอาคุ เอาอีหยังก็ได้ครับ <laughs> เอาถังสงถังสีก็ได้ครับน้อยๆ มาเฮ็ด แต่ผมมีไหนี่ ผมเอาไหครับ อยู่บ้านผมแต่ก่อนอยู่กาฬสินธุ์ผมไปเฮ็ดนี่ เอาหม้อหนึ่งซอดครับ <laughs> เอาหม้อหนึ่งซอด หม้อหนึ่งนึ่งข้าวนี่ละ ที่มันซอดมันหัวแล้วครับ นะ เดี๋ยวเอาล่องลงไปเบิ้งครับ ให้มันเพียงกัน เอาลงไปยังซี่ครับ โอ้ ได้การอยู่ อึบ นี่ครับ นี่ เอาลงไปยังซี่ครับ มานี่กะ เอาดินถมครับผม ดินถมขอบ อันนี้ กดลงไปจักหน่อย หม่องปลามันสิบืนเข้ามาครับ นาน โอเค นี่ครับ อันนี้ก็มาไว้ทางนี้ ครับ ตัวใดสิบืนออกมาเล่นกระตกครับ ตัวใดสิบืน <laughs> เข้าไปพี้กระตกคือกัน นี่ครับ เอา ได้การแล้วล่ะครับ ผมว่า เอา ได้การแล้วล่ะครับ อันนี้ก็เอาไม้มาปกข้างนี้ไว้ครับ เพราะว่าให้มันมาทางเฮา อันเฮ็ด <laughs> หลุมมันทางเดียวครับ บ่ให้มันมาทางนี้ นี่ครับ แล้วก็หาหญ้ามาปกไว้ครับ หาหญ้าหาหยังมาปกไว้ นี่ครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ปลามันก็สิรอด <laughs> รอดไปนั่นครับ อ่ะ เดี๋ยว เหลืออยู่ไหหนึ่งครับนี่ เหลืออยู่ไหนี่ครับ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดข้างพุ้นกันครับผม ผมสิมาใส่ฝั่งนี่ครับ <laughs> ข้าวก็บ่งามครับ ปีนี้ อย่างที่เห็นนี่ละ บ่ได้ขบได้ขายนำเพิ่นหรอกครับ เพราะจะได้เฮ็ดกินซื่อๆ นี่ครับ หม่องนี้ครับ ผมสิเอาใส่นี่ครับอ่ะเดี๋ยวลงมือกันครับ หม่องปลามันแลนเขาครับ <laughs> เห็นไหมครับ เป็น มันๆอยู่ครับผม ถ้าเขาใส่นี่บ่พลาดแท้ครับ ข้างนี่นี่ <laughs> เป็นมันๆเลยครับหม่องมันเขา ขุดนี่เลยครับ ขุดหม่องงั้นมันเขานี่ละ หม่องผมตันไว้ ไอ้นี่บ่ใหญ่ปานใด ลมวีวีจังซี่นี่ ปลามันก็หาหม่อง หาหนองที่อยู่แหละครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว เขาเป็นเมาแล้ว เขาแก่แล้ว ครับ ขุดปุ๊บ <laughs> น้ำก็ออกเลย เดี๋ยวลองเบิ่ง โอ้ยังบ่ทันได้ครับ ขุดยากแน่ครับ เพราะว่าขุดไป น้ำมันก็ออก <laughs> อ่ะ ผมว่าน่าจะโอเคแล้ว ลองมึงดู โอ้ <laughs> ปลาไหลหน่อยครับ ปลาไหลหน่อย เอาไป โอเคครับผม เอาลงอีกจังหน่อย บ่ทันโอเคอยู่ เอา ผมว่าจะโอเคแล้วล่ะครับบัดนี้ กดลงเลยครับ นี่ อากาศดินมาถม นี่ครับเอาดินถมไว้ มันมีน้ำครับ ไหมันก็เลย อยากลอยขึ้น เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เอามาถม นี่ก็ถมนี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ มานี้ ปลามันก็สิมานี่ แล้วมันก็มาตกของผมเลยครับนี่ ขึ้นมานี่ครับ อันนี้ผมก็สิป้องมันไว้นะครับ บ่ให้มันเลยขึ้นมาครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้ครับผม <laughs> นี่ครับ เอาดินมาจักหน่อย ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ก็มาตกนี่ครับ มาทางนี้ก็มาตกนี่ อันนี้ก็เฮ็ดสูงๆไว้ นี่ครับ เอา ส่ำนี้ก็บ่พลาดแล้วครับ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมเอาไม้มาปกนำครับ นี่ครับ เฮ็ดปกมันแบบนี้ครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันอายครับ <laughs> เดี๋ยวมันอาย เดี๋ยวมันบ่อยากมา ห้วยมดแดง จริงๆแล้วก็เอามาปกกันนกครับ พวกนกปากห่างนกอะหยังมันสิมาจกกินครับผม ฮะ ได้การครับผม เรียบร้อยแล้ว <laughs> หลุมดักปลาผม หนึ่งกับสอง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามายามนำกันนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มายามหลุมเฮาครับ จากที่มื้อวานนี้ผมได้มาฝังหลุมฝังไหไว้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมายามครับ เสียเวลาหน่อยนึง เอาอันนี้มาไว้เถียง บัดย่างลงมาครับ <laughs> บ่ได้เอามาครับ ต้องขึ้นไปเอาครับ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันครับ ว่าสิถืกบ่ครับ โอ้ย พี่น้องครับ อายะครับผม รายการอยู่ครับ มีทั้งปลาค่อ ปลาดุกครับตัวหนึ่ง ส่วนมากสิเป็นปลาเข็งน้อยครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ นี่ครับผม แต่ว่ามันบ่เข้าหลายปานใดครับ อาจสิเป็นเพราะว่าลมหนาวยังบ่ทันมาแฮงปานใดครับ แล้วก็น้ำในไฮ่นายังหลายอยู่ครับนี่ ก็เลยบ่ทันได้มาเข้าสาครับ โอ้ อันนี้หลุมแรกครับ หลุมที่สองอยู่ทางนั้น ก็คงสิ ผมว่าต้องมีคือกันล่ะครับ เอา มีคือกันครับ ว่าสิบ่มีครับ ได้คือกัน นี่ครับ ปลาค่อครับ อันนี้ปลาดุกครับ เดี๋ยวเอาปลาดุกขึ้นมาก่อน โอ้ มดแดงเนี่ยครับ เดี๋ยวหักเงี่ยงก่อนครับ นี่ครับปลาดุก นี่ครับ นอกนั้นก็เป็นปลาเข็งครับ ปลาเข็งนี่หลายตัวอยู่ครับ โอ้ย มดแดงหลาย ปลาเข็งครับ ปลาเข็ง ตัวงามๆครับ โอ้ย นี่ โอ้ มดหลายอีหลีครับ โอ้ นั่นครับ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งตัวงามๆอยู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เฮิงครับ ได้การครับ ได้การ โอ้ พอได้หมกอยู่ล่ะครับ ปลาเข็งกับตัวงามอยู่ครับ นี่ครับผม โอ้ แต่มดแดงครับ มดแดงหลาย มดแดงกับมันมากินปลานี่แหละครับ เอา ปกไว้คือเก่าครับ บาดนั้นก็จั่งให้มันมาเข้าอีก <laughs> ได้การครับ เอา เดี๋ยวเฮาไปอันเบิ่งหลุมนั่นครับ บัดนี้ นั่นครับ หลุมเดียวก็โอเคอยู่ครับผม ไปพุ้นครับ เบิ่งดูครับ ว่าหลุมนี่สิเป็นจั่งใดครับ นี่หลุม โอ้ เป็นตะเข้าอยู่ครับ เห็นเกลี้ยงๆอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นครับ ได้การคือกันครับ นั่นครับ นั่นพี่น้อง เข้าคือกันครับ นี่ <laughs> เขาเอิ้นครับ นี่ปลาค่อกับปลาเข็ง ได้การด้วยครับนี่ บ่ธรรมดาแล้วนี่ ได้อยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> นั่นครับ ปลาเข็งคือกันครับ ส่วนหลายสิเป็นปลาเข็งครับ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายแท้ อันนี้ปลาค่อครับ ปลาค่อน้อย มีกะปูพร้อม <laughs> กะปูก็เอาครับ เอาไปหมกใส่นำกัน เอื้อ โอ้ย กะปูตัวนี้บ่ยั่งแล้ว เอาใส่ไปนำกันครับ <laughs> ปลาค่อตัวนี้ก็บ่ยั่งแล้วครับ อุ้ย ได้การครับ ได้การ โอ้ นี่ครับ ปลาเข็งตัวงามๆ ครับ นั่นครับ ได้การอยู่ครับ เอื้อ นี่ ปลาค่อน้อยกับตัวงามครับ ตัวพอดีหมกครับผม นี่ เอา นี่ครับ มีเหยี่ยนน้อยนำครับ มีปลาไหลน้อยนำ <laughs> เอา ปลาไหลน้อยครับ <laughs> ฮะ เอาไปนี่ละ เอาไปหมกกะแซ่บอยู่ครับ เอา เบิ่งเนี่ยครับ ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเอาขี้ตมออกก่อนครับ นั่นครับ นี่ครับ เพื่อกะเป็นการวางหลุมดัก แล้วก็มายามมื้อแรกครับ ของปีนี้ครับผม กะพอได้กินอยู่ครับ ได้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง นั่นครับ <laughs> บ่เสียแฮงครับ มาขุดหลุม อาจเป็นเพราะว่านี่ครับ น้ำมันยังหลายครับ น้ำมันยังหลาย ปลามันก็เลยยังบ่ทันได้เข้าสาครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวลมหนาวมา น้ำมันแห้งแล้ว หลายก็ลงหลายกว่านี้ มันก็สิเข้ามาเองครับ อันนี้ผมสิเอาไว้คือเก่าครับนี่ <laughs> อันนี้ผมนี่ นี่ ผมก็ปักไว้คือเก่าครับ เอาไว้คือเก่า เอา มื้อนี้ครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องมาใส่หลุมครับ เอาแอ่งน้อยมาใส่หลุมดักทางปลาเข้าสาครับ ปีนี้บ่ได้แอ่วปลาครับ เพราะว่าน้ำในไฮ่นามันบ่มีครับ ก็เลยมาดักตรงทางมันสิเข้าสาเอาครับผม ก็ได้พอกินพอง่ายอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ ได้การครับ ได้การ